จึ๊บจึ๊บ ตัวไหน ให้เลือกตัวไหน
ตัวนี้
เอาดีๆ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมเป็นวันเกิดของ แฟนหรือว่าของภรรยาของผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีเกมนะครับ มีเกมมาให้เล่นนะครับผม ตอนนี้ ยังไม่มาจากทำงานนะครับ เดี๋ยวกลับมาผมจะให้เล่นเกมนะครับ ซึ่งนี่ครับ อันนี้เป็นปึกใหญ่เลยนะครับนี่ ปึกใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับ จะให้แฟนเลือกนะครับ โดยที่ผมจะแกล้งแฟนผมนะครับ นี่ ตัวนี้ จะปิดไว้ก่อนนะครับ แล้ว ตอนที่ แฟนมานะครับ ผมก็จะแบบว่านี่ จะให้เงิน 1,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าให้เลือกเอาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสลับนะครับ สลับไปอย่างนี้นะครับผม ให้แฟนดูเลยนะครับ จะดูนะครับว่า เขาจะเลือกตัวไหนนะครับ คอยดูนะครับผมฮาแน่นอนครับ แต่ถ้าเลือกตัวนี้ขึ้นมานี่เรียบร้อยครับ ก็ได้ปึกใหญ่ไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเขามาแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ย มา
<laughs> เสียได้บ่หานั่งลง
อันเดียวกัน
นั่งลง เนี่ย นั่ง ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะ นี่ 1,000 บาทไป เจ็บเจ็บนะ ดึงดีๆนะ
เออ
เจ็บ เจ็บเจ็บ ตัวไหน ให้เลือกตัวไหน
ตัวนี้
เอาดีๆ เดี๋ยวนะ เลือกเองนะ เลือกเอง นะเลือกเองนะ นี่
โอ้
เลือกเองก็ได้
โบ
จบแล้ว
เล่นไหม
ไม่ได้ ไม่ได้จบแล้ว
เอาไหม
จบแล้วไม่ได้
หมอ โอ้ย
เลือกเอง
อย่า
เลือกเอง
มาเล่นไม่กินเลย
ไม่ได้
โอ้ย เอาอีก4,000
เนี่ย เอามาอีกยังให้เลือกเลี้ยว20,000กับ 1,000 บาทเลือกอันไหน เลือกอันไหนครับ
ต้อง เอามาอีก4,000ให้โอกาสอีก4,000เอามาอีก4,000เร็วๆจะไปอาบน้ำนี่เร็วๆ
มันเลือกเองนะครับคนเลือก 1,000 บาทเองนะครับ
เอามา
ตอนนี้มีคนงอแงนะครับ
โอ้ ยพูดละเมื่อย
มีคนโวยวายงอแงนะครับ
มาเอามา
อย่าง
มาอีก4,000เป็น5,000กันเลย โอ้ยกู
เอา ให้เลือกแล้วให้เลือกแล้วให้เลือกแล้วเลือกอันใด
กูสิหอด วันเกิดปีละเทื่อได้กู
เอา
ก็ตัวบอกเขา1,100เนาะ
20,000กับ 1,000เลือกอันใด
20,000
เลือก 1,000 โอเคครับผม และแล้วนะครับเขาก็เลือกไป ได้ 1,000 บาทนะครับ ปึกใหญ่ก็ยังเหลือไว้ที่ผมนะครับผม <laughs> มากครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ